สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ A Plus Building Channel พบกับผมอาร์มอีกเช่นเคยครับ วันนี้นะครับผมก็ได้มีโอกาสมาอธิบายในคลิปนี้ให้ทุกท่านนะครับได้ รับทราบนะครับในส่วนของการจัดเตรียมหน้างานว่ามีขั้นตอนใดบ้างครับ ในส่วนของช่องเปิดนั้นเราจะวัดระยะจากกรอบด้านใน เพื่อให้ได้ความกว้างและความสูงตามภาพนี้เลยครับ หลังจากที่เราได้ระยะของช่องเปิดแล้วนะครับ สิ่งที่จำเป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือจะมีในส่วนของ H room Side room นะครับ Side room เราจำเป็นในการที่จะยึดเสาของประตูโรงรถ H room นะครับก็คือถัดจากช่องเปิดขึ้นไปนะครับ เรียกว่า H room ส่วนตรงนี้เราจะเอาไว้ยึดสปริงครับ สำหรับไซต์งานนี้นะครับที่เราได้ทำการติดตั้งไปแล้วนะครับ สังเกตดูนะครับด้านซ้ายด้านขวานะครับที่เป็น side room เนี่ย จะมีส่วนของเสาประตูของเรานะครับ ยึดอยู่ด้านข้าง ส่วนด้านบนของผมนะครับจะเรียกว่า torsion spring นะครับนั่นคือ H room นะครับ เนื่องจากประตูของเรานะครับเป็นการเลื่อนเก็บใต้ฝ้า เราจำเป็นที่จะต้องยึด angle ด้านบนเพดานนะครับ เพราะฉะนั้นงานฝ้าจำเป็นที่จะต้องรอในส่วนของโครงประตูติดตั้งเสร็จเรียบร้อยก่อนครับ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกท่านเข้าใจในการจัดเตรียมหน้างานเพื่อที่จะติดตั้งประตูของเราครับ และท้ายนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง A Plus Building ของเราด้วยนะครับ หากท่านใดสนใจจะซื้อผลิตภัณฑ์ประตูโรงรถคุณภาพเยี่ยมของเรา ติดต่อได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยนะครับ